สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับผมพาทุกคนมารับชม แฮมทอดแสนอร่อยกับไข่เจียวแสนอร่อยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมเราจะต้องไปตั้งกระทะกันก่อนนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ เปิดแก๊สให้เรียบร้อยเนาะนะครับ มาเตรียมไข่กันเลยดีกว่านะครับ ตีไข่นะปกติเลยนะครับ ต่อไปเราจะมาเตรียมผักชีกันนะครับ ผักชีจะเป็นผักชีอะไรก็ได้นะครับผมโอเคนะครับ ต่อไปเนาะนะครับ เราจะมาทอดกันแล้วนะครับผมใส่ไข่เจียวลงไปครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับน้ำมันก็เดือดแล้วเนาะเราก็ใส่ไข่เจียวลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักนิดนึงนะครับ ให้ไข่เจียวมันฟูขึ้นมาเนาะนะครับ ท่านผู้ชมครับ จะทอดไข่เจียวยังไงก็ได้นะ ตามสไตล์ของเพื่อนๆเลยนะครับ จะทำเหมือนในคลิปวิดีโอที่คุณยายของผมทำก็ได้นะครับ เมื่อเราทอดไข่เจียวนะครับ จนเหลืองสวยแบบนี้แล้วนะครับให้สามารถยกขึ้นมาได้เลยนะครับ เอามาวางไว้บนจานก่อนได้เลยนะ ต่อไปนะครับ แล้วก็เอาผักชีโรยได้เลยนะครับ เพื่อทำการปรับแต่งปรุงหน้าให้มันดูสวยงามนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่แฮมที่เราได้เตรียมเอาไว้ลงไปได้เลยนะครับ รับรองเลยนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ทำอาหารไม่เป็นนะครับ ดูคลิปนี้ก็สามารถทำได้อย่างแน่นอนเลยนะครับโอเคนะครับ ไปทอดแฮมกันต่อเลย ในขณะที่เราทอดแฮมกันอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆพลิกไปพลิกมากลับไปกลับมาด้วยนะครับ และบางครั้งนะครับ ก็แช่เอาไว้ให้มันโดนน้ำมันด้วยนะครับ เพื่อให้แฮมของเราสุกทั่วกันนะครับ เมื่อสุกแล้วเราก็สามารถยกออกมาสะเด็ดน้ำมันได้ก่อนเลยนะครับ เพื่อเตรียมจัดจานนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับ ไข่ทอดแสนอร่อยกับแฮมทอดของเราก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ จะสามารถทำตามกันได้นะครับ โอเคบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย